เขาต่อแถวอีหยังยาวเหยียดพี่น้องเอ้ยช่วงตลกมากนะเป็นคู่มือคู่มือ จะว่ากันเฮ็ดอีหยังมาต่อแถวแท้ ช่วงนี้ครับช่วงนี้เป็นช่วงตลกครับที่ทุกคนกะ พักครับไปหา น้ำกินน้ำหยัง ตามพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับช่วงนี้ ครับอันนี้ร้านค้าประจำวงนะครับใครที่จะสนับสนุนน้องๆแดนเซอร์นะครับ สีเมาเครื่องดื่มหรือว่าสี สนับสนุนเครื่องดื่มให้นักดนตรีให้น้องๆแดนเซอร์ให้หมอลำอีหยังกะสามารถสนับสนุนได้นะครับร้านค้าหลังเวทีนะครับ
อันนี้ผัวไง
ตะบ้าน
โอ้ผัวใหญ่
เห็นน้องๆเพิ่นเข้าแถวต่อบักหลายคนจะพากันต่อแถว
โทษต่อครับ
เพิ่นพากันมาต่อแถวเบิกเงินตัวพี่น้อง
อันครอบครัวเจ้าสองคนนั่นอัน
พากันมาต่อแถวกันเบิกเงิน
ส่งให้
จะเห็นหมาเม็ดสมจะได้เบื้องหน้าผัวคนนี้คนนี้สิ
เบิ่งมา
ซื้ออยู่หัน
อันความหมายจะผมถามพี่น้องด้วยนี่นะ
พากันมายังเนี่ย
อันจะห้าผมเจ้าพา
มากดเงินติ
เงินขายเนาะกสิมา
มันกดมาหลายมื้อแล้ว
ไปกินบ้าน
จักมื้อแล้ว
เติบอยู่เด้
อยากซื้อก็จะไม่ได้ซื้อหรอกค่ะเพราะว่าไม่ได้เห็นหม่ำเฮ็ดสมขาย
เขาแสดงว่าได้หลายเติบแล้วสนะ แต่ว่าหมดภายในมือใดนี่ หมดภายในมือนี่บ่
ผมก็ว่าใส่มากไม่ได้โอ้ย
น้องๆเพิ่นพากันมาเบิกเงินกับหัวหน้าครับตอนนี้
ไม่หยังครับทำนี่เว้ย
ส่งยังแม่ ยังคอย นี่บอกเขาว่า อีหยังเต็มคาราเบล
บอสเบิกตังค์หน่อย
โอ้ยพอคนแม่คุย
อะไรคะ
เบิกตังค์หน่อยค่ะ
เอาเท่าไหร่
ไม่เอา
เขาได้มาอะไรเยอะแล้ว
เอาเท่าไหร่ เอาไปสิ
ที่ไหนทางพระจิตพระเดชคุณเลย
สวัสดีนะคะช่องยอดเนี่ย
ทุกวันนะครับเนี่ยทุกวันนะเบิกตังค์จ่ายทุกวัน
ตอนนี้กำลังจะเช็คเงิน
ไม่มีแต่คนเดียวแหละเมื่อวานที่ลาวันนี้เขามาทำงานปกติแล้ว
พี่ยอดไม่ส่ง
นั่นแหละมันมีคนเดียวเมื่อวานอ่ะ ลืม วันที่สองอ่ะมีคนเดียวที่ลานอกนั้นก็ขึ้นอยู่เต้ยลาก็โอเคอยู่ครบอยู่
ชาเต้ยละ
ในโรงเรียนเพิ่นเด็กชายสว่างครับ
ใช่
เพราะว่ามันเหตุสุดวิสัยไงเขาบอกเร็วไงเขาบอกก่อน
ไปถามพี่แก้ว
พี่นั้นเอานะมาแล้ว
อันนี้เรามา ดูน้องๆมารับตังค์นะครับเนี่ยบอสเขากำลังเคลียร์เงินประกัน
พี่แก้ว
ทั้งเคลียร์เงินประกันแล้วก็ทั้งเคลียร์ ค่าตัวแต่ละวันแต่ละวันคือน้องๆเขาจะมารับทุกวันเลยเพื่อไม่ให้ติดบัญชี บอสจ่ายทุกวันนะครับยืนยันได้ บอสเขาจ่ายทุกวัน
น้องปอไหนเอาได้เอาอะไรของวงไปบ้าง
เอาแค่พวกมองเดียวเพราะว่ารองเท้าเต้นเป็นข้องไอ้นั้น ห้องพี่เขา
ลังเอาไปไหม
ลังเอาไปใบสองใบเลย
คิวต่อไปครับน้องรถเบนซ์น้องรถเบนซ์นี่โดนหักไหม
ไม่หักนะ
ไม่หักนะแต่ว่าขึ้นช้ามากเลยนะ2 วันน่ะ ไม่เอานะ
2 วันนะขึ้นช้า
โอเคถือว่าให้อภัยนะ ไม่รู้ทำอะไรไม่รู้ช้ามากเลย
เบนเอาอะไรของวงไปบ้าง
อะไรนะ อุปกรณ์ ก็ลัง สองใบ แล้วก็หัวมอน
ใช่ไหมยังกับแว่นตาใช่ไหมผมโวยพวกผมถาม
อะไรนะ รองเท้า รองเท้าเต้นไม่
คุณหมอมาอย่างนั้น
เพราะว่ารองเท้าเต้นเป็นของตัวเอง
มาอย่างครับ
ไม่อันไหนที่เราเอาต่อเขาอ่ะ
สมาคมเริ่มกันเลยครับ
รถเบนซ์เอาอะไรต่อครับไหมหัวมงหัวมอน
เพราะอันนั้นเนี่ยของวงหมดเลย
รองเท้าขาว
รองเท้าขาวนี่ซื้อ แต่ว่าหัวมอนเอาของวง
รับทุกวันนะครับ ไปคิวต่อไปครับ
ไม่เคยที่หนังนี่ไหนสิกาเช่ากาไปกาเล็ก กา
ลูกจะไปทั่วไหน
กาลี
หมอกับเป็นกัน
เด่นหญิง
ต่อแล้ว
ซุมือเขาเอิ้นกาลีตัว
ครับ
เขาเอิ้นผู้นำเงินเข้าประเทศ
นี่แหละครับพี่น้อง กิจวัตรประจำวันของแต่ละวันก็จะประมาณนี้ก็คือเขาถือว่าเบิกค่าตั๋วอยู่นี่ท้ายรถซุมือครับ แต่ว่า ช่วงนี้ครับหัวหน้าก็กำลังเคลียร์เงินประกันแล้วก็เคลียร์เงิน น้องๆคนใดที่แบบว่าเอาของจากวงที่ว่าให้วงออกก่อนเพิ่นกำลังเคลียร์ครับพี่น้อง
ที่หามือเขาก็ได้ไป
กำลังเคลียร์นะครับที่เราจะกลับไปล็อกกันดีกว่า หลังเวทีบรรยากาศช่วงตลกครับพี่น้อง แต่ละคนก็นอนใส่ล็อกใส่หยัง
เกียร์ค่ะ เกียร์มาบ่ได้ เกียร์มาขายไม่ใช่ไปหาเกียร์ขนาด
ก็ไม่ได้เสียไปไหนหรอกครับ
เอาละครับพี่น้อง คลิปสั้นๆได้ใจความครับพ่อเห็นพี่น้อง มาเศร้าคิดถึงยอดรัก จะได้คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องยอดรักคำผุนร่วมมิตรด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ